สำหรับใครที่ลงไฟล์แอป apk นะครับ แล้วก็หาในหน้าแอปไม่เจอนะครับสำหรับคนที่ใช้ Android ที วี หรือ Google ที วี นะครับ คือมันจะหาไม่เจอ ตรงนี้มันจะไม่ขึ้นนะครับ ให้เราไปที่ค่ารูปเฟืองครับ Setting ที่เขียนว่าการตั้งค่านะครับ แล้วเราไปที่แอป กดเลือกดูแอปทั้งหมด แล้วก็เลื่อนลงมาครับ มามันก็จะขึ้นแอปที่เราติดตั้งไว้นะครับ ที่เราหาไม่เจอจะอยู่ตรงนี้ แล้วกดเข้าไปแล้วก็กดเปิดได้เลย เรียบร้อยครับ เข้าแอปได้แล้ว